สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา camping ที่ ยุพลาเฟสแอนด์ฟลาเวอร์นะครับ ที่นี่เป็นที่พักสไตล์รีสอร์ทนะครับ และก็มีบ้านต้นไม้ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการนันทนาการที่นี่มีห้องคาราโอเกะ ไว้รองรับด้วยนะครับ ส่วนภายนอกก็จะมีบ่อปลานะครับสำหรับคนที่ใจบุญอยากแก้อาหารปลาก็เรียนเชิญนะครับ และยังมีที่กิจกรรมสำหรับทานอาหาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมี car camping ด้วย เดี๋ยววันนี้ เราจะมาติดตามรถคันหนึ่งที่น่าสนใจ มาติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วันชัยครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ยุพาเฟรชแอนด์ฟลาเวอร์นะครับซึ่งที่นี่มีบรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียว มีทั้งให้อาหารปลาก็ได้นะครับ มีห้องร้องคาราโอเกะแล้วก็มีที่พักด้วย ท
ครับ
ี่นี่น่าสนใจมากและบรรยากาศดีมากทีเดียว
ครับ อากาศเย็นนะที่นี่ครับ
พี่วันชัยครับ พี่นึกยังไงครับถึงได้เอารถคันนี้มาทำเป็นรถนอนครับ
ครับ ก็ เราจะใช้รถที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โดยไม่ต้องไปซื้อใหม่ เอามาทำเป็นรถ
ครับ
camper รถนอนได้ครับ
two in one เลย
ครับ
คือเอารถคันเดิมเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นที่พักนอนข้างหลังได้
ครับ ได้ครับ
ข้างหลังนี่กว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อ ในส่วนของการความยาวนะครับ เอ่อ ยาว สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ยาวสองร้อยยี่สิบ
ครับ เราแบ่งเป็นทำเป็นห้องนอนสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ๋อเราแบ่ง partition ในส่วนของในรถใช่ไหม
ครับ
แล้วเราแบ่งในส่วนของด้านหลังเพื่อจะติดแอร์
ด้านหลังเป็น ติดแอร์ครับ
แล้วก็ทำห้องครัว
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ มาติดตามรับชมกันเลยครับ
เชิญครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เอ่อ เป็นรถ isuzu Mu เซเว่น ครับ
เครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ครับนี้
เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เทอร์โบครับ
และเป็นเกียร์ประเภทไหนครับ
เกียร์แมนนวลครับ
โอเคนะเดี๋ยวเรามาขอชม ภายนอกตัวรถกันก่อน ครับที่เห็น ตัวนี้คืออะไรครับ
แฟริ่งกันลมปะทะโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อตัวนี้มันช่วยอะไรได้มากครับ
ช่วยสำหรับ
รีดลม
รีดลมเพื่อไม่ให้ลมลดแรง
อ๋อและ
ปะทะกับโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์
และในส่วนของข้างบนนี่เป็นโซลาร์เซลล์ขนาดเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าสิบวัตต์ใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ห้าสิบวัตต์ครับ
ส่วนภายในรอบรถเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเนาะ
ไม่ได้ตกแต่ง
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงไปพี่เชิญนะครับ
เชิญครับ
โอ้ข้างหลังนี่ สามารถที่จะเอารถจักรยานไปได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
เอาไปได้ด้วยครับ
อย่างนี้ไปได้กี่คันครับเนี่ย
อ่าไปได้สองคันครับ
อ๋ออย่างนี้เราใช้วิธีไหนครับใช้ ในการที่เรา เสียบเข้าไปที่
อ่าหัวบอลครับ
หัวบอลเลยเหรอครับ
ครับครับเป็นเป็นแหลกจักรยานรับ
อ๋อแล้วเราก็ยึดขึ้นมาเลยเป็นแนวตั้งอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ครับใช่แนวตั้งครับ
อ๋อ ในส่วนนี้ก็จะมีสายดินด้วยนะ
ครับสายกาว
โอเค โอ้นี่มีตัวสำหรับระบบไฟด้วยสำหรับเชื่อมต่อข้างหลังได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยว เรามาชมภายในตัวรถกันครับ
อ่าเรามาชมภายในห้องนอนเลยนะครับ ครับอันนี้คือ อ่าที่นอนภายในรถนะครับ
โอ้นี่เป็นทำเป็นเตียง
อ่า
เลยเหรอครับ
ครับเป็นเตียงนอนครับ
เป็นไม้อะไรครับเนี่ย
ไม้สนประสาน
อ๋อสนประสานใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่เราติดแอร์ด้วยเลย
ครับ
ตัวนี้เตียงเรามีความกว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่ายาวร้อยแปดสิบ
โอ้สบายสบายเลย
กว้างก็น่าจะประมาณร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้สามารถนอนได้สองคน
นอนได้สองคนครับ
อันนี้เราก็ทำเบาะแบบมา วางข้างบนอีกทีใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูระบบไฟหน่อยครับ
สำหรับระบบไฟครับเป็นอ่าระบบไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่าสามร้อยสิบแอมป์ครับ
อ๋อนี่ที่เราเห็นนี่มีจอ display ด้วยใช่ไหมครับ
เป็นแบตลิเธียม
อันนี้เราก็จะเอาอันนี้ไว้ข้างในใช่ไหมครับอ๋ออ๋อที่เราเห็นนี่เนาะ
แบตเตอรี่ อยู่ข้างในครับ
อ่า โอเค อ่า ตัวนี้ก็จะมีตัวเบรกเกอร์มีตัวตัดการทำงานต่างๆเนาะ อันนี้ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนี่เปิดไฟกลางคืนแปดชั่วโมงนี่อยู่ได้ประมาณกี่วันครับ
ก็ก็เปิดเปิดเปิดใช้ได้ตลอดมันมันชาร์จวันต่อวันนะครับ
อ๋อเพราะมันมีโซลาร์เซลล์ชาร์จด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
กลางคืนเปิดเปิดแอร์ได้ทุกวันครับ
โอเคเราไปเดินดูหลังรถกันนิดนึง
ครับสำหรับหลังรถนะครับเราก็พกพาจักรยานไปได้ ทุกที่ครับ
โอ้อย่างนี้ไปเที่ยวไหนเราก็สามารถจะขี่ไปชมวิวโดยรอบแคมป์ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับสามารถยกเข้าถอดออกได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยว ช่วยถอดให้ผมดูหน่อยครับ
ครับได้ครับ
อ๋อก็ถอดง่ายๆ ตัวล็อกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแต่โอ้ออกง่ายๆอย่างนี้เลย เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกัน ด้านหลังรถนี่เราทำเป็น ห้องครัวเลยเหรอครับ
ห้องครัว
โอ้ข้างบนนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ สัมภาระห้องครัวครับทำอาหาร
ก็
มี หม้อหุงข้าวครับน้ำมันพืชข้าวสาร
อ๋อแล้วแอร์ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ บี ที ยู ครับ
แอร์ อ่า เก้าพัน บี ที ยู ครับเป็นแอร์บ้านเลยนะ
อืม
เป็นแอร์
อย่างนี้เราปิดกั้นในส่วนของตัวรถกับท้ายรถเลยใช่ไหมครับ
ครับปิดปิดกั้นเลยครับมัน
โอเค
มีเนื้อที่พอสำหรับวางคอยร้อนได้
อ๋อเยี่ยมเลย แล้วโดยเฉพาะยิ่งการให้ความสำคัญในการที่ใส่สายกราวนะครับ
ใส่กาวครับ
เวลาที่เราเดินไฟ เอ ซี จากบ้านเข้ามาเนี่ย สายกราวมีความสำคัญมากโดยเฉพาะ neutral line นะและ ground นะครับ โอ้โหพอผมได้ดูรถพี่แล้วไม่น่าเชื่อนะว่ารถ SUV คันนี้เดียว สามารถที่จะทำข้างในเป็นที่นอนได้
ครับ
และสามารถติดแอร์ด้วยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านหลัง สามารถกั้นเป็น partition ทำครัวได้
ครัวครับ
ติดแอร์ได้ไม่รบกวนข้างในเลยใช่ไหมครับ
ครับ ไม่รบกวนครับ
เอ๊ะอย่างนี้ ระบบงานไม้ระบบไฟระบบแอร์นี่มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
งานไม้สามหมื่นครับ
อ๋องานไม้
อ่าแล้วแอร์สามหมื่น
ครับ
ไฟยี่สิบสี่โวลต์ สามร้อยสิบแอมป์ หกหกหมื่น
ประมาณ โอ้ก็แสนกว่าบาท
ครับ
เห็นไหมครับคุณมีเงินแสนกว่าบาทก็สามารถเที่ยวได้แล้ว ก็อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับหลายๆคนนะครับที่คิดอยากจะออก camping แล้วก็มีรถ SUV แล้ว
ครับ
สามารถเอาตัวของพี่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจได้ในการท่องเที่ยว
ครับได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ชมรถกันนี้
ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราสองคนช่วยกันตอบเนาะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณพี่พันครับ